สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของณรีลดาทาโร่ทายชะตานะคะ วันนี้อาจารย์ณรีกับน้องเฟลลี่นะคะ น้องเฟลลี่ก็มาสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำคลิปนะคะ ดวงความรักของคนโสดนะคะ คนโสดชาวลัคนาราศีกันย์ค่ะ ชาวราศีกันย์ก็คือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ 17 กันยายน ถึง 16 ตุลาคมนะคะ ตรงนี้อาจารย์ณรีก็แบ่งตามแบบไทยนะคะ ใครที่รู้ตัวว่าลัคนาสถิตในราศีกันย์นะคะ สามารถที่จะดูคลิปนี้ได้เช่นกันนะคะ ดูได้ทั้งลัคนาและราศีนะคะ ตรงนี้เป็นดวงทั่วไปนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ ถ้าเกิดว่า ไม่ใช่เรื่องราวของคุณนะคะ สามารถเลื่อนผ่านได้เลยนะคะ ใครจะดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้นะคะ ณรีลดา 65 นะคะ ตรงนี้อาจารย์ก็รับดูแบบมีค่าครูนะคะ สามารถคลิกไปดูรายละเอียดใต้ชื่อคลิปได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานตรงนี้ก่อนดีกว่านะคะ พลังงานตรงนี้นะคะ Chariot แล้วก็3ดาบนะคะ เหมือนกับว่าคนโสดนะคะ อาจจะเจอกับความรักทางไกลหรือเปล่านะคะ คนที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลต่างจังหวัด หรือว่าคนที่เป็นชาวต่างชาตินะคะ สายฝอสายโอปป้าสายอะไรก็ไม่รู้นะคะ ที่จะเข้ามาในความรักกับคุณนะคะ แต่ว่าการเข้ามาในความรักกับคุณตรงนี้ มันมีปัญหา3ดาบอะไรนะคะ อาจจะมี เป็นทางเขานะคะ ที่เหมือนกับว่าอาจจะยังติดอยู่ในความสัมพันธ์อะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็มาเจอกับคุณนะคะ ตัวคุณเป็นราชินีดาบนะคะ เป็นคนที่มีความมั่นอกมั่นใจในตนเอง เป็นคนที่มีความเป็นตัวของตัวเองสูงนะคะ มาเจอกันแล้วมันเหมือนกับว่ามีความคลิกกันแต่ว่าติดกับปัญหาอะไรบางอย่างหรือเปล่าที่ทำให้อุปสรรคในความรักครั้งเนี้ยมันจะต้องแบบฝ่าฟันแก้ไขปัญหาร่วมกันต่อไปนะคะ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะว่าเรื่องราวจะเป็นไงนะคะ ชาวลัคนาราศีกันย์ ถ้าใครที่คิดว่าไม่ใช่เรื่องราวของเรานะคะ สามารถที่จะเลื่อนผ่านได้เลยนะคะ ตรงนี้เป็นดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะ ขอมาลุ้นต่อนะคะ เรื่องราวของคุณนะคะ มี Justice เข้ามาด้วยนะคะ Justice คือไพ่ของความยุติธรรมนะคะ มีไพ่6ดาบเข้ามาด้วยนะคะ 6ดาบ เดี๋ยวอาจารย์ว่าขออนุญาตย้ายน้องแมว น้องแมว โอเค มีไพ่ของ6ดาบนะคะ มาลุ้นกันต่อนะคะ มีไพ่ของเดทนะคะ มีไพ่ของ Hermit ค่ะ มีไพ่ของฤาษีหรือว่านักบวชเข้ามาด้วยนะคะ คนที่แบบนิ่งๆ เก็บความรู้สึกนะคะ แต่เป็นคนดีคนหนึ่ง แปดดาบค่ะ โอ้โห คนโสด <laughs> คนโสดเจอปัญหาอะไรที่ค่อนข้างที่จะ หนักเหมือนกันนะคะ ในช่วงนี้นะ มาดูกันต่อนะคะ 6เหรียญค่ะ สี่ไม้เท้า โอเคนะคะ สี่ไม้เท้าอยู่ภายใต้เดทดีงามค่ะ 1เหรียญค่ะ โอเคเลยนะคะตรงนี้ ราชินีเหรียญนะคะ แล้วก็ ราชาไม้เท้าค่ะ Judgment นะคะ แล้วก็ อัศวินเหรียญค่ะ เห็นชัดไหมเอ่ย โอเคยังได้อยู่นะคะตรงนี้ โอเค ตรงนี้นะคะ เรื่องราวความรักของคุณนะคะ คนโสดชาวลัคนาราศีกันย์นะ ชาวลัคนาราศีกันนะคะ ตัวคุณเนี่ยเจอเรื่องของ justice เข้ามานะคะ justice 6ดาบ แล้วก็ Death นะคะ บางคนเนี่ยอาจจะเจอปัญหาเรื่องราวเกี่ยวกับการฟ้องร้องอะไรที่เกี่ยวกับประเด็นในเรื่องของคนรักนะคะ หรือในเรื่องราวต่างๆในชีวิตที่อาจจะมีคดีฟ้องร้องกันนะคะ แล้วตรงเนี้ยนะคะ คดีตรงเนี้ยมันอาจจะแบบว่าเหมือนมีระยะเวลามาแล้วนะคะ เนี่ย6ดาบ มันมีระยะเวลา มันมีอะไรที่เหมือนกับว่ามันจะต้องตัดสินนะคะ ตัดสินให้มันจบไป พอจบไปแล้วเนี่ยนะคะ ตัวคุณหรือตัวเขาเนี่ยจะได้มาเริ่มต้นกับชีวิตใหม่นะคะ ตรงเนี้ยเหมือนมันเป็นอะไรที่คุณรอคอย คุณหรือเขารอคอยมานานก็ได้นะคะ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่อาจจะต้องเจอกับปัญหาเรื่องของคดีความ การเรียกร้องในเรื่องของความยุติธรรมหรืออะไรบางอย่างอยู่ตรงนี้นะคะ อาจจะเป็นฝ่ายเขาหรือเปล่านะคะ เนี่ยเขาขึ้นมานะคะ ตัวคุณนะคะเหมือนกับว่าได้เจอเขาในช่วงที่เขาอาจจะมีปัญหาชีวิตอะไรบางอย่าง ตรงนี้ไพ่อาจสลับตัวตนกันก็ได้นะคะ แล้วตัวคุณเนี่ยเหมือนกับคอยให้กำลังใจนะคะเนี่ย6เหรียญคอยให้กำลังใจ คอยให้คำปรึกษาหรือให้ความช่วยเหลืออะไรเขาบางอย่าง เพื่อให้เขาสามารถผ่านสถานการณ์อะไรที่มันแย่ๆนะคะ มาได้เนี่ย8ดาบเขามืด8ด้านเลยเขารอความยุติธรรมอย่างเดียวเลยนะคะ บางคนคนรักของคุณอาจจะถูกหลอกถูกโกง หรือมันมีคดีความอะไรบางอย่างที่เขาแบบว่าไม่ได้รับความยุติธรรมแล้วก็รอที่ได้รับความยุติธรรมตรงนี้อยู่ พอ justice เกิดขึ้นนะ เหมือนกับว่าตัวเขาเองเนี่ยกำลังจะได้รับความยุติธรรมแล้วนะคะ 6ดาบสิ่งที่เขารอมานาน สิ่งที่เป็น8ดาบปัญหาอะไรที่มันมืด8ด้านนะคะ เป็นเงาดำเข้ามาครอบทับชีวิตของเขาไว้ทำให้ชีวิตของเขาเนี่ยมันไปไหนไม่ได้มันแก้ปัญหาอะไรไม่ได้มันแย่มันทุกข์ระทมมากๆนะคะ ตรงนี้เมื่อการตัดสินตรงนี้เกิดความยุติธรรมขึ้นนะคะ ตัวเขาเองจะได้จบกับปัญหาตรงนี้แล้วได้เริ่มต้นใหม่นะคะ แล้วดูสิเริ่มต้นใหม่4ไม้เท้าอะนะคะ มีสิ่งดีต่างๆรอเขาอยู่มากมายนะคะ รวมถึงตัวคุณด้วยนะคะ ตัวคุณที่จะเป็นสิ่งดีๆ คนดีๆที่เข้ามาในชีวิตของเขาทำให้ชีวิตของเขาเนี่ยมีกำลังใจพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ทำอะไรใหม่ๆ แล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะ หรือตัวคุณเองนะคะ อาจจะพร้อมนะที่จะแบบได้ลงทุนเป็นหุ้นส่วนชีวิตเป็นหุ้นส่วนธุรกิจอะไรกันสักอย่างหนึ่งนะคะ ที่ตรงเนี้ยมี1เหรียญเข้ามาด้วยนะคะ หรือเขาอาจจะรู้สึกว่าตัวคุณน่ะคือปาฏิหาริย์ในชีวิตของเขานะคะ1เหรียญ คนที่เข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลเขาในช่วงเวลาที่เขามีชีวิตที่ยากลำบากเหลือเกินนะ ตัวคุณอาจจะเป็นราชินีเหรียญตรงนี้ด้วยนะคะ เข้าไปช่วยราชาไม้เท้านะคะ คนที่กำลังมีปัญหาอุปสรรคในชีวิตอย่างมากมายนะคะ แล้วตรงนี้มันเป็นจังหวะมันเป็นโอกาสนะคะ คุณกับเขาน่าจะเคยทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันกันมาก่อนนะคะ ความเป็น judgment นะคะ หรือชาติที่แล้วเขาได้ช่วยเหลือเกื้อกูลคุณมาชาตินี้ คุณก็เลยได้กลับมาช่วยเหลือเกื้อกูลเขา แล้วก็ได้มาเป็นรักนะคะ เป็นความรักให้กับกันและกันนะคะ ดูสิ เขาจะมีกำลังใจในการกอบกู้อุปสรรคชีวิตของเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ความเป็นอัศวินเหรียญตรงนี้นะคะ โอเคนะ ขึ้นต้นมาอาจจะดราม่านิดนึงนะคะ แต่ในท้ายที่สุดเนี่ย อาจารย์ว่าตัวคุณกับตัวเขาเนี่ย เหมือนกับเป็นช่วงเวลาที่จะต้องเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันนะ ให้ผ่านพ้นอุปสรรคตรงนี้ไปได้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวอาจารย์จะดูให้นะคะ ไพ่อีกโต๊ะหนึ่งแป๊บหนึ่งนะคะ ค่ะ ตรงนี้มาดูกันนะคะว่า เขาคนนี้นะคะ เป็นคนที่ เกิดราศีอะไรวันไหน <laughs> เมื่อกี้อาจารย์ลืมดูให้พี่สิงห์อ่ะ <laughs> เขาจะว่าไหมเนี่ย เป็นคนที่เกิดชลัคนาราศีพฤษภทาอุรัสนะคะ ธาตุดินค่ะ มีแมวมุ้งมิ้งมาด้วยนะคะ ขออนุญาตท่านผู้ชมนะคะ น้องมาเป็นกำลังใจให้กับชาวลัคนาราศีกันใช่ไหม โบกมือทักทายนะคะ คนที่เกิดวันศุกร์ค่ะ คนที่เกิดธาตุน้ำชาวลัคนาราศีมีนนะคะ พิเศษ คนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ จูปิเตอร์ค่ะ คนที่เกิดชาวลัคนาราศีเมษนะคะ เกิดธาตุไฟนะคะ <laughs> คนที่เกิดชาวลัคนาราศีมังกรค่ะ ธาตุดินนะคะ <laughs> คนที่เกิดธาตุน้ำชาวลัคนาราศีกรกฎค่ะ คนที่เกิดธาตุลมมาครบเลยนะคะ ชาวลัคนาราศีกุม ชาวลัคนาราศีเมถุน แล้วก็ชาวลัคนาราศีตุลนะคะ ตรงนี้ถ้าไม่มีไม่ต้องตกใจนะคะ เป็นได้ทุกวันเกิดนะคะ แล้วก็ทุก เขาเรียกว่าอะไรอะ ทุกราศีนะคะ เดี๋ยวมาดูพลังงานความรักของคุณก่อนนะคะ พลังงานความรักของชาวลัคนาราศีกัน โอ้โห Phoenix Rising นะคะ ตรงนี้ไม่แน่ใจว่าจะเป็นฝ่ายคุณหรือคนรักของคุณนะคะ ที่จะเป็น Phoenix Rising นะคะ ถ้าเป็นฝ่ายเขานะคะ เหมือนกับว่าคุณก็เข้าไปช่วยทำให้เขาแบบมีเดทขึ้นมาเมื่อกี้นะคะ เหมือนกับ คือตายแล้วเกิดใหม่อารมณ์แบบนี้นะคะ ได้กลับมาพบกับคนรักที่ดี คุณเป็นคนที่แสนดี คุณเป็นเทวดานางฟ้านะคะ ที่ช่วยเข้าไปช่วยไปทำให้ชีวิตของเขาเนี่ย มีชีวิตใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ประสบปัญหาอะไรที่มันหนักหนาสาหัสมากๆนะคะ ตรงนี้มานะ บางคนแทบล้มละลายแทบหมดตัวเลยด้วยซ้ำนะคะ อ่ะ ขอดูต่อนะคะ มาใบแรกก็โดนเลย Beauty นะคะ คุณคือความสวยงามในใจของเขานะคะ คุณคือสิ่งที่สวยงามที่สุดนะคะ สิ่งที่ดีงามที่สุดในชีวิตของเขา นะคะ เนี่ย ตรงเนี้ย ถ้าเกิดว่าคุณมองดีๆนะคะ คุณจะเห็นน้องงูเข้ามาด้วยนะคะ เนี่ย น้องงูตรงนี้นะคะ แต่ว่าเหมือนกับ เขาเข้ามาเนี่ยนะคะ เพื่อที่จะมาฝ่าฟันอุปสรรคนะคะ น้องงูตัวนี้เขาก็จะพยายามปกป้องนะคะ ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายน้องงูตัวนี้ออกไปจากชีวิตของคุณนะ อัลเคมีนะคะ หรือตัวคุณจะเข้าไปปัดเป่า ให้กับชีวิตเขานะคะ ตรงนี้ ตรงนี้ไม่รู้ว่าไพ่สลับตัวตนกันไหมนะคะ อัลเคมีนะคะ เนี่ย มันเป็นความรักที่พยายามทำทุกทาง ทำทุกวิถีทางนะคะ ใช้ทั้งไหวพริบสติปัญญาในการแก้ไขปัญหาชีวิตต่างๆนะคะ ที่ทำให้อุปสรรคในชีวิตของคุณหรือเขาเนี่ย มันหมดไปนะคะ ปัญหาต่างๆที่มันอาจจะแบบค่อนข้างหนักหนาสาหัส หรือบางคนก็ร้ายแรงนะคะ ตรงนี้แต่ละคนจะเจอเลเวลที่แตกต่างกันนะคะ ขึ้นกับบุญทำกรรมแต่งนะ บางคนทำกรรมเก่ามาเยอะก็อาจจะเจอหนักถึงขั้นแบบหมดตัวล้มละลาย แต่บางคนก็อาจจะแบบว่า จบไปแบบเจ็บๆอะ แต่ก็ยังพอมีเหลือมีอะไรที่มาต่อยอดนะคะ กับชีวิตได้ใหม่นะ บางคนก็อาจจะเจอไม่มากก็ได้นะคะ ตรงนี้นะคะ อัลคามีนะ เพราะนั้นอาจจะเป็นตัวคุณที่เข้าไปช่วยเขาในการตัดสินใจแก้ไขปัญหาพลิกแพลงสถานการณ์ต่างๆ กอบกู้สถานการณ์ของเขาให้กลับมาเนี่ยดีฟื้นคืนเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ โอเค เดี๋ยวมาดู Whisper of Love นะคะ รู้สึกว่าน้องแมว จะตื่นแล้วนะคะ <laughs> นะอยู่เฉยๆแป๊บนึงนะคะ อ่ะ มาดูซิว่าไพ่ชุดนี้จะบอกกับชาวลัคนาราศีกันว่าอย่างไรนะคะ Simple Acts of Kindness นะคะ ตัวคุณเองเนี่ยนะคะ ชาวลัคนาราศีกันตัวคุณเป็นคนอ่อนโยนนะ จิตใจอ่อนโยนเป็นคนที่รักสัตว์นะคะ นะ รับเฟรลี่ไปเลี้ยงด้วยก็ได้นะคะ ซนซนเหมือนกันนะคะ แต่ว่าซนพอพูดรู้เรื่อง <laughs> นะคะ คุณเป็นคนที่รักสัตว์นะคะ แล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับ มีความเมตตาสงสารอยู่ในใจของคุณอยู่แล้วนะคะ เพราะนั้นคุณกับเขาเนี่ยยิ่งมันมีความเป็นคู่กัน judgment ที่ปรากฏขึ้นเนี่ย คุณยิ่งสงสาร คุณยิ่งไม่สามารถที่จะแบบทิ้งเขาได้เลยอะนะคะ พอคุณรู้เรื่องราวของเขาแล้ว คุณอยากที่จะเข้าไปช่วยเหลือนะ บางทีคุณอาจจะต้องแบบเสียสละในเรื่องของความสุขหรือทรัพย์สินส่วนตัวในการเข้าไปช่วยเหลือเขานะคะ แต่คุณก็พร้อม เห็นไหมคะ เนี่ยเหมือนตัวคุณรับอุปถัมภ์นะคะ สัตว์น้อยใหญ่ที่เข้ามาพึ่งบารมีของคุณนะคะ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเขาก็เป็นคนที่ต้องเข้ามาพึ่งบารมีของคุณเหมือนกันนะคะ ก่อนที่จะแก้ไขปัญหาตรงนี้แล้วมาเป็นคู่กันกับคุณได้นะคะ เสียงตรงนี้ดังไหมคะ อาจารย์ขออภัยนะคะ มีใครตัดหญ้าบ้านใกล้ๆตรงนี้นะคะ เดี๋ยวขอดูนะคะ ขอดูอีกหนึ่งใบนะคะ ได้ยินไหมเอ่ยนะคะ อาจารย์พยายามพูดเสียงดัง โอ้ย be supportive นะคะ เป็นอะไรที่ตรงกับเรื่องราวมากๆนะคะ เนี่ย ฝ่ายหนึ่งที่มีปัญหาอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ เข้าไปช่วยเหลือนะคะ เนี่ย คุณรู้สึกห่วงใยเขา คุณรู้สึกว่าปล่อยให้เขาสู้กับปัญหาโดยลำพังไม่ได้ คุณเข้าไปสนับสนุนให้กำลังใจนะคะ ช่วยเหลือเขาทุกอย่างที่คุณจะทำได้นะคะ คุณเป็นคนที่จิตใจดีมากๆนะคะ ชาวลัคนาราศีกันย์ ขอดูต่อนะคะ ตรงนี้อีกหนึ่งใบนะคะ Focus on love นะคะ คุณไม่ได้สนใจนะคะ ว่าเขาจะกำลังแบบ แย่ขนาดไหน หรือบางคนกำลังอาจจะถึงขั้นหมดเนื้อหมดตัวนะ คุณไม่ได้สนใจกับเรื่องทรัพย์สินเงินทอง แต่คุณสนใจกับเรื่องความรู้สึก คุณสนใจกับเรื่องความรักนะคะ คุณรู้สึกรักเขา แล้วเขาก็มีความรักที่จริงใจให้กับคุณนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เหมือนคุณพร้อมอะนะคะ พร้อมที่จะแบบว่ายอมลำบากกับเขา หรือว่าไปเริ่มต้นใหม่กับเขาก็ได้นะคะ เพราะคุณรักเขาแล้วคุณก็รู้สึกว่าความรักเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ พลังแห่งความรักเนี่ยจะทำให้คุณสองคนเนี่ยสามารถฝ่าฟันปัญหานะคะ แล้วก็แก้ไขสิ่งต่างๆที่เป็นอุปสรรคในช่วงนี้ แล้วก็กลับมามีชีวิตที่เหมือนกับว่าช่วยเหลือเกื้อกูลมีความสุขซึ่งกันและกันนะ เนี่ยตรงนี้นะคะ Focus on Love นะคะ เป็นความรักที่มันไม่มีเงื่อนไขนะ <laughs> มันพร้อมที่จะให้ มันพร้อมที่จะแบบว่า ทำในสิ่งดีๆให้กับกันและกันนะคะ ตรงนี้ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ช่วยติดตามช่องของอาจารย์ณรีนะคะ ใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ด้วยนะคะ อาจารย์ต้องไปก่อนแล้วนะคะ เสียงดังเหลือเกินนะคะ อาจารย์กับน้องเฟลลี่นะคะ บ๊ายบายท่านผู้ชมนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้โชคดีในความรักนะคะ สวัสดีค่ะ